ข่าวดีมาแล้วนะ พี่น้องชาวสวนยาง ตอนนี้การยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยทเปิดให้ยื่นขอเงินสนับสนุนปลูกยางแทนสวนเก่า สูงสุดเนี่ยถึงไร่ละ 20,000 บาท รีบเลยนะ เพราะว่าเปิดให้ยื่นเนี่ยแค่ถึง 31 มีนาคม 2569 เท่านั้น ใครที่มีสวนยางเก่าโทรมๆเนี่ยหรืออยากจะปลูกยางพันธุ์ดีรอบใหม่ งานนี้ได้เงินทุนนะ พร้อมคำแนะนำจากรัฐเต็มระบบเดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังเลยว่าใครมีสิทธิ์ต้องใช้เอกสารอะไรแล้วแบบไหนจะได้เงิน 20,000 บาท หรือว่า 12,000 บาท ฟังให้จบนะ จะได้ไม่พลาดของดี โครงการนี้เนี่ยก็คือโครงการส่งเสริมและก็สนับสนุนการปลูกแทนสวนยางของการยางแห่งประเทศไทย หรือกยทเป้าหมายก็คือช่วยเกษตรกรที่สวนยางเสื่อมโทรมผลผลิตตก หรืออยากจะปลูกใหม่ให้ได้ยางพันธุ์ดี มีรายได้ยั่งยืนขึ้น เปิดรับคำขอเนี่ยตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2568 ถึง 31 มีนาคม 2569 ใครพร้อมแล้วก็ไปยื่นได้เลยนะ ที่สำนักงานกยทในพื้นที่ของตัวเอง พูดง่ายๆก็คือ ถ้าสวนยางเรามันโทรมตัดแทบไม่คุ้ม หรืออยากจะปรับไปทำเกษตรผสมผสาน โครงการนี้เนี่ยเขามาช่วยนะ เรื่องทุนเริ่มต้นให้เราได้เริ่มต้นใหม่แบบไม่ต้องควักจนหมดกระเป๋า ชื่อเต็มๆคือโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการปลูกแทนสวนยางพาราปี 2569 โดยเงินสนับสนุนก็ต่างกันนะ ตามรูปแบบของการปลูก แบบที่ 1 ปลูกแทนด้วยยางพันธุ์ดีได้ไร่ละ 20,000 บาท สนับสนุนยาวถึง 6 ปีครึ่ง แบบที่ 2 ปลูกแทนด้วยไม้ยืนต้นเศรษฐกิจ เช่น มะค่าโมง พยุง สักทอง ได้ไร่ละ 12,000 บาท สนับสนุน 1 ปี และแบบที่ 3 เนี่ยปลูกแบบเกษตรกรรมยั่งยืน หรือสวนยางอารยเกษตร ถ้ามีไม้ยืนต้นหลักด้วยเนี่ยจะได้สูงสุดไร่ละ 20,000 บาท เช่นกัน ฟังแล้วคือดีมากนะ ใครจะปลูกใหม่หรือทำสวนผสมยั่งยืน งานนี้โอกาสทองของจริง แต่ก่อนจะไปยื่นเนี่ยก็อย่าลืมเช็คคุณสมบัติกันก่อนนะ ไม่งั้นเสียเที่ยว คุณต้องเป็นเกษตรกรนะที่ขึ้นทะเบียนกับกยทมีสิทธิ์ในที่ดินหรือว่าครอบครองอย่างถูกต้องตามกฎหมาย สวนยางเนี่ยต้องมีอายุ 25 ปีขึ้นไป หรือว่าอยู่ในสภาพทรุดโทรมและห้ามโค่นต้นยางก่อนนะ ก่อนได้รับอนุญาตจากกยทเด็ดขาดพูดง่ายๆก็คืออย่าเพิ่งรีบตัดกันนะ ถ้ายังไม่ได้รับใบอนุญาต เดี๋ยวจะหมดสิทธิ์เอาง่ายๆ ต่อมาก็เตรียมเอกสารให้ครบเพราะว่าถ้าขาดอย่างเดียวเนี่ยเขาก็ไม่รับด้วยนะ บัตรประชาชน หนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินตัวจริง ถ้าที่ดินติดจำนองก็ต้องแนบสำเนาที่รับรองจากสถาบันการเงินไม่เกิน 6 เดือน หนังสือมอบอำนาจนะ ถ้ามีตัวแทนไปยื่นแทน จากนั้นเนี่ยไปยื่นที่สำนักงานการยางแห่งประเทศไทยตามพื้นที่สวนยางของเรา เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะช่วยตรวจเอกสารตรวจสภาพสวน แล้วก็ดำเนินการให้ครบทุกขั้นตอน หลายคนอาจสงสัย แล้วได้เงินยังไงบ้าง อันนี้เขาจะจ่ายเป็นงวดๆนะ ตามระยะเวลาการปลูกและการดูแลสวน เช่นปีแรกเนี่ยได้เงินสนับสนุนปลูก ปีต่อๆไปก็จะได้ค่าบำรุงรักษานะ ยกตัวอย่างเช่น คุณเนี่ยทำสวนอยู่สุราษฎร์มีสวนยาง 10 ไร่โทรมหมดเลย ได้อนุมัติปลูกยางพันธุ์ดี คุณก็จะได้เงินสนับสนุนไป 200,000 บาทนะ เพราะว่า 10 ไร่เนี่ยคูณ 20,000 ตอนนี้สวนใหม่ขึ้นเขียว สวย แถมมีรายได้เสริมจากการปลูกพืชผสมอีกต่างหากนะ และนี่แหละสิ่งที่โครงการนี้ตั้งใจทำให้ชาวสวนยางไทยเนี่ยกลับมามีรายได้มั่นคงยั่งยืนอีกครั้งหนึ่ง ย้ำอีกทีนะ ยื่นเรื่องได้แล้วนะ จนถึง 31 มีนาคม 2569 เงินช่วยเหลือสูงสุดไร่ละ 20,000 บาท ต้องขึ้นทะเบียนกยทแล้วก็อย่าลืมนะ ห้ามโค่นก่อนอนุญาต ใครอยากจะเริ่มสวนใหม่หรือว่าปรับไปทำเกษตรผสม ก็อย่ารอช้าเลยนะ รีบไปที่สำนักงานกยทในพื้นที่ หรือว่าจะสอบถามก็ได้นะ โทรไปที่ 024332222 และที่สำคัญแชร์คลิปนี้เนี่ยให้กับเพื่อนชาวสวนยางกันด้วยนะ จะได้รู้ว่าเงินทุนดีแบบนี้ก็มีจริง